วันนี้นะครับผมจะพาท่านมาชมกิจกรรมการเดินขบวนแห่นะครับแพเซิ้งประเพณีแพเซิ้งที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับมาร่วมกันทั้งอำเภอแหละไม่ใช่แค่ตำบลนางัวนะครับทั้งอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเนี่ยมารวมกันทั้งหมดเลย ตอนนี้อยู่ที่ร้านอึ่งศิลป์นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนครพนม ด้านนี้นะครับเป็นนางรำของตำบลบ้านแพงนะครับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะของอำเภอบ้านแพงเลยนะครับผมโซนนี้เป็นนางรำของตำบลนางัวนะ ด้านนี้ขบวนของตำบลโพนทองนะครับ นี้คนนี้คลิปถ้ำนาคีนะคนนี้คลิปยอดเขาภูลังกานะ <laughs> ทีนี้มาดูนางรำอบต.นาเขครับ วิทยาลัยเทคนิคบ้านแพงฮะ อาจารย์ชมพู่อาจารย์ผู้ <laughs> นี่ขบวนรำของเทศบาลตำบลนะฮะเดินผ่านเลย มันเป็นเหมือนวันที่เรามารวมกันอ่ะเพื่อนกับเพื่อนมาเจอกันในอำเภอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีอยู่ๆก็ได้เป็นลุงเลยเห็นไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านมาชมนะครับกิจกรรมการเดินขบวนแห่นะครับแพเซิ้งประเพณีแพเซิ้งที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับเป็นประเพณีประจำอำเภอนะครับอันนี้ก็เป็นประเพณีประจำอำเภอแต่ว่าวันนี้นะครับจะเป็นการแห่แพเซิ้งนะครับเป็นแห่ขบวนแห่นะครับเพื่อที่จะนำแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอบ้านแพงเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับแพเซิ้งเนี่ยเป็นประเพณีระดับอำเภอไปแล้วตอนนี้จังหวัดนครพนมได้อนุมัติให้กิจกรรมแพเซิ้งนะครับเป็นประเพณีประจำอำเภอบ้านแพงไปแล้วนะครับซึ่งวันนี้ พวกเราก็ได้จัดขบวนมา ร่วมด้วยนะครับที่ตำบลนางัวบ้านแพงนครพนมเนี่ยนะฮะตรงนี้คือวัดกลางนะครับวัดกลางนะฮะมีพระธาตุของวัดกลางด้วยเดี๋ยวผมจะเข้ามาทำคลิปพระธาตุให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราไปที่ตรงนู้นกันก่อนดีกว่า นะครับ พระธาตุสวยตอนนี้จะมีเพลงมันจะเยอะนะฮะเพราะว่า เป็นการทำขบวนแห่เพลงก็จะเยอะ นะฮะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ผู้นำชุมชนนะครับกลุ่มนางรำต่างๆของตำบลนะฮะตำบลนางัวบ้านแพงนครพนมนี่แหละฮะ นี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นของนางัวทั้งหมดเลย นี่ทางด้านนี้ก็ผู้นำชุมชนนะครับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านนะครับ นี่ กลุ่มนางรำของเรานางรำของอำเภอของตำบลเรานะฮะด้านนี้ แน่ นี่ก็รถแห่ของเรานะครับซึ่ง ของตำบลนางัวปีนี้นะครับไม่ได้ส่งนางนพมาศนะครับก็จะมีเป็นกระทงร่วมพิธีนะครับร่วมขบวนด้วย นะเดี๋ยวรอดูตอนเดินขบวนอีกทีครับ ครับนี่เป็นขบวนแห่แล้วนะฮะ ชุดแรกนะครับ เป็นตำบลบ้านแพงสวยงามสวยงามมาดูด้านนี้เดินมาเรื่อยๆเลยฮะ มาเรื่อยๆเลยนะ นี่ยังสวยยังสวยนี่นี่นี่มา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 นี่ดูนะฮะนี่ใบสีพญานาคนะครับอย่างสวยเลย สวยมากเข้าเป็นเส้นเป็นเส้นสวยมากเลยนี่นี่นี่ สวยงาม นะ ทีนี้มาด้านนี้ฮะ ขยายแถวแล้วขยายแถวแล้วเขาจะลำนะเขาจะลำนะ ทีนี้หลังจากที่เป็นเทศบาลตำบลบ้านแพงนะฮะด้านหลังนี้ก็จะเป็น ชุดขบวนของแต่ละตำบลในอำเภอบ้านแพงนะครับที่จะมารวมกันนะฮะก็จะเริ่มจากตำบลนางัวเลยนะครับตำบลนางัวเลยนะฮะนี่คนถือป้ายของเรานะครับผมแล้วก็ชุดนางรำของเรานะฮะของตำบลนางัวนะครับผม สวยงามสวยงามเดี๋ยวรอเขาลำด้วยรอเขาลำด้วยตอนนี้รถยังสวนไปสวนมาอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มดำเนินการเดินขบวนแห่เป็นกิจจลักษณะนะตอนนี้กำลังจัดแถวอยู่นะครับ มาด้านนี้ นี่นางรำของตำบลนางัวทั้งหมดเลย สวยงามสวยงาม สำหรับขบวนวันนี้เราไม่มีนางนพมาศมาประกวดนะฮะแต่เราใช้เป็นกระทงประกวดด้วยรถประกวดด้วยนะครับโอ้ยท่านรองนายก นี่ท่านรองนายกนะครับท่านทัศนวงศ์งามนะฮะนี่นะครับนะสปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์หลักเหมือนกันอีกท่านหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านนี้นะฮะท่านรองก็คุมขบวนแล้วนี่สวยงาม บ้าว นี่รถเขาจะมีนางนพมาศด้วยนะเนี่ยยังไม่ทันได้ขึ้นเลยอ่ะ ไป ด้านนี้ ตำบลโพนทองนะฮะตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพงนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นรถขบวนแห่เขานะฮะ เขาจะให้แต่ละตำบลเนี่ยเขามาร่วมกันนะฮะส่งตัวแทนมาร่วมกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรานู่นอ่ะถึงนู่นเลยอ่ะ ไปไหมไป เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับโพนทองแล้วตำบลโพนทองแล้ว นี่ก็นางรำของโพนทองแล้ว ตำบลโพนทองนี่ ท่านปลัดมงคลสายสุดนะครับตำบลโพนทองนะฮะ นี่ก็มาควบคุมการร่วมขบวนแห่กันนะครับ ตำบลนาเขนะครับด้านนี้ สวยงามสวยงาม ไม่เอา ทีนี้ด้านเนี้ยของแต่ละตำบลน่ะเขาจะมีเอาเด็กๆมาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เป็น กลุ่มนางรำชุมชนกลุ่มคนที่กลุ่มวัฒนธรรมพื้นถิ่นน่ะมาร่วมนะครับ ตรงนี้นาเขนะครับ ก็จะเป็นด้านนี้กลุ่มแม่ๆเขาก็มาร่วมด้วยนะ สวยงามสวยงาม ด้านนี้ ตำบลไผ่ล้อมสีฟ้านะครับตำบลไผ่ล้อมสีฟ้านะครับ นี่ด้านนี้เลย สวยงาม <laughs> นู่นเลย ยาวถึงนู่น แต่ข้างหลังเสียงดังมาก คงจะไม่ได้ยินเสียงแน่เลยนะเดี๋ยวเราถ้าเราไปข้างหลังอ่ะมันจะเสียงดังมาก เดี๋ยวเราย้อนกลับไปตรงนู้นไปเริ่มที่ตำบลนางัวใหม่ก่อนนะครับไป นี่ <laughs> ปลัดเราหลบร้อน หลบร้อนหลบร้อนอบต.นางัวของเรามาทั้งหมดเลยนะครับตำบลนางัวเนี่ย เอาเน้นที่ความพร้อมเพรียงนะฮะมาทั้งหมดทุกคนเลย เพื่อมาร่วมประเพณีที่ดีๆแบบนี้แหละนะครับ มาร่วมกันทั้งอำเภอแหละไม่ใช่แค่ตำบลนางัวนะครับ ทั้งอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเนี่ยมารวมกันทั้งหมดเลย ทุกตำบลเลยนะครับ ก็ส่งตัวแทนมา ตอนนี้เราจะเริ่มมีการ รำไประหว่างทางด้วยเนี่ย ตอนนี้ ขึ้นยึกๆหนึ่งละหน่อยหนึ่งละนี่ด้านนี้นะครับ ก็จะเริ่มมีการแบบเตรียมตัวรำขึ้นนะฮะ อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาเปิดเพลงแล้วก็จะรำเดินละ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอึ่งศิลป์นะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านแพงนครพนม ขายวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ด้านข้างของอึ่งศิลป์ก็เป็นเปิ้ลเซ็นเตอร์ ตรงเนี้ยขายวัสดุอุปกรณ์การสื่อสารพวกโทรศัพท์มือถือวัสดุไฟฟ้าต่างๆด้วยเหมือนกันเฮีย ผมเอาไปลงกัน YouTube ด้วยนี่ โอเค อนุญาตแล้วนะครับเฮียอนุญาตแล้วนะครับ เฮียอึ้งนะครับ อนุญาต <laughs> อาศัยความสนิทส่วนตัว ร้านเนี้ย จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าจำหน่ายเกือบทุกอย่างเลยแหละในเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านใหญ่ของที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้เพลงดังมากแล้ว เดี๋ยวกลับไปถ่ายนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อเปิดเพลงดังขนาดนี้เขาก็จะเริ่มฟ้อนมาฟ้อนรำมานะครับ อยู่ด้านหลังนู่นนะหันกล้องแพนกล้องไปดูให้ อยู่ด้านโน้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะปักหลักนะครับ เราก็จะปักหลักอยู่ที่รอ เพราะว่าเดี๋ยวขบวนแห่มาเนี่ย เราก็จะได้ถ่ายตรงนี้ <laughs> เอาง่ายๆ มันร้อนนะครับวันนี้ นะเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อน ครับนี่นะครับ ประเพณีแพเซิ้งนะ ประเพณีแพเซิ้งนะฮะชุดแรกเป็น พระเกียรตินะครับเทิดพระเกียรตินะฮะ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนาถนะครับ ด้านนี้นะครับผม เป็นน้องๆรดนะครับ หลังจากขบวนเทิดพระเกียรตินะฮะก็เป็นขบวนตำบลบ้านแพงโซนเหนือนะครับ2 3 4 5 6 8 12นะครับ หมู่นะ นี่นะครับ ด้านนี้นะครับเป็นนางรำของตำบลบ้านแพงนะครับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะของอำเภอบ้านแพงเลยนะครับผมดูความสวยงามของการรำฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปเลย สวยงามมากสวยงามมาก ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ โซนนี้เป็นนางรำของตำบลนางัวนะที่ปรึกษาอนงพรหมไทยฮะ เต็มหมดเต็มที่เลยครับ เต็มที่
ขอเสียงจับใจ
คราวนี้
ตามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง
แล้วก็เอาเด็กน้อย
เบิ่งเขาคดโค้
เข้าไปนี้เข้าไปนี้เอาเด็กน้อย
งแขวงคำมวลงามลา
ซูม in เข้าไปซูม in เข้าไปแล้วเอาเด็กน้อย
ย ภูเขาหินปูนตามฝั่งลาว
เอาเลย
มองเห็นชัดเจนที่ฝั่ง มาเดิน มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อน นครพนม
นิ่งนิ่ง และนี้ขบวนของตำบลโพนทองนะครับ ตำบลโพนทองนะฮะ มีสโลแกนตำบลด้วยเห็นเปล่า ด้านตำบลโพนทองนะครับก็จะมี กระทงมาเข้าร่วมด้วยนะครับผม เป็นกระทงพญานาคด้วยสี่ทิศเหมือนกันนะฮะสวยงามทีเดียว ครับทางด้านนี้ก็เป็นขบวนนางรำของตำบลโพนทองนะครับผม ตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะฮะ สวยงามสีเหลืองสีเหลืองสวยสวย เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหลังด้วยนะครับ ทีมงานอบต.โพนทองนะฮะ <laughs> น้ำใส อันนี้น้องอ้อน้องอ้อจำน้องอ้อได้ไหมเห็นน้ำใสจำได้ไหม คนนี้คลิปถ้ำนาคีนะคนนี้คลิปยอดเขาภูลังกานะ <laughs> ทีนี้มาดูนางรำอบต.นาเขครับ ผมอยู่ใกล้ลำโพงมากเลยนะ ลำโพงดังเลย ตรงนี้เป็น
แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
โซนนี้เป็นโซนนางรำนะครับเป็นวิถีชีวิตชาวตำบลนาเขนะครับผมสวยงามสวยงามนี่ก็รำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกตำบลน่ะเขาจะมาร่วมกันเขาก็จะมีนางรำของแต่ละตำบลมาด้วยนะครับ รำโชว์ให้คนทั่วไปได้เห็นความสวยงามนะของวัฒนธรรมไทยอีสานบ้านเรานะครับผม <laughs> นี่ วิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิตคนลุ่มน้ำโขงอ่ะของชาวตำบลนาเขนะครับก็จะเป็นการหาปลานะครับเพราะตำบลนาเขนี่อยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับเขาก็จะหาปลานะครับก็จะมีเอามาให้ดูด้วยมี ยอการยกยอนะครับการใส่ตะข่ายแม่น้ำโขงนะฮะส่วนด้านนี้เป็นตำบลไผ่ล้อมนะครับอำเภอบ้านแพงนครพนมเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับวิทยาลัยเทคนิคบ้านแพงฮะ นี่วัยรุ่นวัยรุ่นสวยๆงามนะครับ สวยหล่อสวยหล่อ ด้วยความที่ว่าเป็นวิทยาลัยเทคนิคบ้านแพงนะฮะวิทยาลัยเทคนิคนะครับ เห็นดอกบัวเปล่าเห็นดอกบัวเปล่าดอกบัวหมุนได้นู่นน่ะนู่นน่ะดอกบัวหมุนได้นะครับนู่นนะฮะ กลางใบหมุนได้นะครับนี่นะครับ ดอกบัวหมุนได้อย่างสวยนะครับ เนี่ยชุดการแต่งกายนะครับเป็นชุดไทยอีสาน นะครับชุดไทยอีสานนะฮะ ก็จะเป็นผ้าสิ้นนะครับเสื้อ ปกติธรรมดานะครับแล้วก็คนทั่วไปนะฮะที่มาร่วมงานวันนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ใส่เสื้อหม้อห้อมนะฮะอย่างที่ผมใส่ แล้วก็คนทั่วไปก็จะใส่เสื้อหม้อห้อมผ้าขาวม้าคาดเอวนะครับผมเพราะคนอีสานเห็นว่า ผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นผ้าสารพัดประโยชน์นะฮะ ใช้ทำเป็นเปลนอนยังได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะขาดไม่ได้นะครับผู้ชายอีสานจะมีผ้าขาวม้านะครับ คาดเอวเสมอเสมอ อาจารย์ชมพู่อาจารย์ผู้ ตำบลบ้านแพงเหมือนกันนะครับหมู่1 7 9 10 11 13 14นะครับผม หมู่นะไม่ได้ใบหวยนะครับอันนี้เป็นหมู่นะฮะของบ้านแพงนะครับผม ด้านนี้เลย นะฮะ ส่วนกระทงนะครับอย่างสวยนี่ผมชอบนะกระทงเป็นแบบ แนวความคิดสร้างสรรค์นะครับ ด้านนี้นะฮะ แล้วก็ ข้างหลังนี่ลำสวยมาก ทำนองดนตรีเป็นแบบสนุกสนุกนะครับ นี่สวยสวยลำสวยลำสวย ขบวนลำของเทศบาลตำบลนะฮะเดินผ่านเลย ข้างนี้ข้างนี้ รู้เลย สวยงามสวยงาม อบต.โพนทอง แพ้เขามีเสื้อทีมด้วยนะ เป็นวันความสุขนะครับก็ คนชาวบ้านทั่วไปชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปได้มาร่วมกันนะครับคนที่ไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรก็ตามอ่ะชาวบ้านอ่ะมาร่วมกันหมดเลยครับอยู่ที่นี่หมดเลยเอ้า <laughs> พวกนี้ <laughs> หลงขบวนหลงขบวนทางด้านนี้ครับ วันนี้ก็ ชาวบ้านร้านตลาดอ่ะ ใครก็ได้นะครับใครก็ได้ เขาก็จะมาร่วมกันฟ้อนร้องรำทำเพลงนะครับผม นี่กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ นี่นะครับมันเป็นเหมือนวันที่เรามารวมกันอ่ะเพื่อนกับเพื่อนมาเจอกันในอำเภอนะครับ เพราะวันปกติธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันแน่นอน
ลูกสาวเวนลูกสาวเวน ไปจับมันมา
ลูกสาวซูเปอร์แมน นี่ ลูกสาวไอ้เจ้าแมนเขา ลูกสาวไอ้เจ้าแมนเขา มันไปบินโดรน
มาให้ไปนะครับ ไม่ได้ขึ้นเลยเหรอพี่
มิลินนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อยู่ๆก็ได้เป็นลุงเลยเห็นปะ
นครรินทร์ของ
มีการให้คะแนนนะ นี่
เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สูง
เป็นการให้คะแนนขบวนแห่นะครับ
มองดี
เรื่องต่างๆของขบวนแห่นะครับ ทั้งเรื่องความสามัคคีความสวยงาม
หนึ่งคือพระธาตุพน
นะฮะ อยู่ที่ว่า
มอเนกองค์
ตำบลไหนส่งเข้าประกวดเรื่องอะไรนะครับ
สองคือสะพานข้ามโข
ครับสำหรับการเดินขบวนแห่นะครับพาท่านมาชมขบวนแห่นะครับสำหรับ งานประเพณีแพเซิ้งอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอเราแห่จากจุดนี้ไปถึงสนามกีฬากลางนะครับก็เป็นที่หลังที่ทำการเทศบาลตำบลบ้านแพงปุ๊บเนี่ยก็จะแยกกันไปแต่ละตำบลและแยกกันไปอยู่ประจำจุดแต่ละตำบลของใครของมันละนะครับผม วันนี้เป็นวันลอยกระทงไงเป็นวันลอยกระทงนะครับวันนี้วันที่8นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับ เวลานี้ก็โหจะ5 โมงแล้วอ่ะผมก็จะปิดคลิปไปตรงนี้แหละนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับท่านที่ติดตามผ่านทางช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับเที่ยวไทยไปกับพี่อั้งยี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ TikTok ด้วยนะ @mr.angyee นะครับผม ตอนนี้ก็ไหลไปตามทางแล้วครับก็จะเป็นกลุ่มนางรำของแต่ละตำบลแล้วนะครับกลุ่มนางรำของแต่กลุ่มนางรำของแต่ละตำบลแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้ความสวยงามความสนุกสนานนะครับเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันต่อนะครับตอนนี้ก็จะค่ำแล้วอะนะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ